สวัสดีค่ะ พี่น้องและลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ยุพินกำลังเพาะกล้าพริกแบบถาดหลุม เพาะเมล็ดพริกหอมสุพรรณแบบถาดหลุมให้ลูกค้าอยู่ค่ะ เมื่อวานลูกค้านำถาดหลุมของลูกค้ามาให้ยุพินเพาะขนาดหกสิบหลุมเนี่ยค่ะ ลูกค้าสั่งพันต้น เพราะช่วงนี้ก็จะได้ปลูกประมาณต้นเดือนธันวานะคะ อันนี้เป็นถาดหลุมของลูกค้าเองนะคะ ใครสนใจสามารถนำถาดหลุมของตัวเองมาให้ยุพินเพาะได้นะคะ ยุพินขอแนะนำว่าถ้าเป็นถาดหลุมของตัวเองที่นำมาให้ยุพินเพาะขอขอเป็นขนาดหกสิบหลุมนะคะ ขนาดหกสิบหลุมจะใส่ดินได้เยอะค่ะ ต้นกล้าพริกที่เราเพาะไปก็จะต้นอวบอ้วนไม่ผอมค่ะ ถ้าเป็นขนาดอื่น ขนาดร้อยสี่หรือว่าร้อยห้าสิบหลุมเนี่ย จะใส่ดินน้อยได้น้อยแล้วก็รากเขาก็จะรากพริกก็จะน้อยค่ะ ต้นเวลาต้นเขาโตมาต้นจะเบียดกันต้นจะผอม ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแนะนำค่ะ ถ้าจะให้เหมาะสมก็คือเป็นถาดหกสิบหลุมเนี่ยค่ะ ถาดหลุมของลูกค้า หลุมละบาทค่ะ มีประมาณ สองถึงสี่ ต้นต่อหลุมค่ะ เนี่ยค่ะ ใครสนใจให้ยุพินเพาะแบบถาดหลุม ถ้ามีถาดที่บ้านก็สามารถนำให้ยุพินเพาะได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ